ที่จัดรายการ ก็เป็นการ ดำเนินการที่ตรงตามวัตถุประสงค์ผู้ประกาศณปัจจุบันนะครับได้ by-product มาหลายหลายหลายอย่างนะครับและเชื่อว่าในอนาคตศูนย์คงจะเป็นศูนย์ที่เป็นประโยชน์ต่อคนลำปางทางอบจ.ลำปางเองก็ต้องดำเนินการในลำดับต่อไปขอบคุณครับ
เพราะนั้น ก็ การจัดการคือมุ่งไปที่อำเภอเมืองนะครับระดับทำปุ๋ยหมักนะครับนำขยะพลาสติกมาอัดทำเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่งนะครับส่วนที่เหลือนะครับที่ไม่สามารถเป็นพลังงานได้หรือเป็นอันตรายต่อเครื่องจักรนะครับซึ่งมีชิ้นใหญ่ที่จะแบ่งสองส่วนนะครับขยะมูลฝอยทั่วไป โครงการนี้ออกแบบสำหรับ เป็นขยะครัวเรือนเท่านั้นนะครับไม่รับไม่ได้รับขยะจาก โรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงพยาบาลนะครับไม่รับนะครับ ขยะทั่วไปก็จะถูกเข้ามาแยกเป็น ขยะที่เมื่อมีการกิจกรรมต่างๆแล้วนะครับเกิดความสกปรกก็จะมีต้องมีการล้างแล้วก็สูบน้ำมาที่บ่อบำบัดนะครับส่วนที่สอง อีกส่วนหนึ่งก็จะรับน้ำที่ ฝนนะฮะที่ตกผ่านบ่อที่อำเภอเมืองนะครับระดับแรกนะครับ ในการออกแบบโครงการนะครับก็จะแบ่งมีพื้นที่อยู่ทั้งหมดสามร้อยสิบเอ็ดไร่โดย ก็จะแบ่งแต่รู้ว่าที่ ต้นธงชัยเขาเขาแจ้งมา
ไปเดี๋ยวขอไปดูหน้างานหน่อยนะ ไปคุยกันหน้างานดีกว่า
ครับได้โทษทีฮะไม่ได้
ทุกระบบเนี่ยได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมที่จะรองรับขยะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัด ในโซนนี้ได้อย่างเต็มที่ หลังจาก พ้นการทดลองนี้แล้วเนี่ย จังหวัดจะมีมาตรการในการปิดบ่อขยะที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งมีอยู่หลายแห่งเนี่ยเพื่อให้ขยะทั้งหมดมาเข้าสู่ระบบ ที่ศูนย์รวมขยะแห่งนี้นะครับดังนั้นก็มาตรการจังหวัดที่จะดำเนินการเชิงรุกต่อไปก็คืออาจจะประกาศปิดบ่อขยะที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครับในพื้นที่เนี่ยได้เตรียมการนำขยะมา มาส่งที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราจะเตรียมการไว้นะครับในช่วงที่ผ่านพ้นการทดลองของระบบนี้แล้วครับ